ได้ดีเถ่า
อืม เอาเอาทรงสูงทรงสูง
สูงสูงกันบ่
เออหน้าฮ้อนแล้วเออ
บ่ เจ้าย่านข่อยอั่นตัดทรงออกบ้านให้ติ
แม่นเดี๋ยวมันจะออกบ้านบ่ได้ไปกินเหล้าบ้านหมู่ก็สิบ่ได้
โอ้พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
เออ
เสริมล้อติ
เสริมร้อนแล้ว
ปาดโธมีสร้างส่วนตัวตัวนี้นะปาดบ่ธรรมดาตัวนี้
คัน คันไปเฝ้าอยู่ร้านแม่นาย
เอ้า อีหยังล่ะ
อืม
คือบ่มีสายไฟยาย
โอ้ไล่สายไล่สาย
โอ้ไล่สายใดๆได้คอยเบิ่งดิคอยเบิ่งดิคอยขอเบิ่งดิเป็น
เออ รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เอ้า
เดี๋ยวใด
รุ่นใหม่
ปาดปาดโธบ่ธรรมดาตัวนี้แหม
เออ
โอ้ไล่สายติ
ไอ้สายแล้ว
เขาก็ดังอีหลีอ่ะ
เอ้ยดังแล้วเนาะ
เออ
ยืมไปใส่ได้เป็นหยัง
อืม
เอาเอาตัดซะเอาตัดซะเอา
มันแล้วก่อนแล้วก่อน
อืม
เออ
เออ เขาทาเนาะ
สิบ่แล้วสิออกไปไสบ่ได้
ใครอยู่ดอก
อืม
ผมหน่อยๆนึงตัดแป๊บเดียวก็แล้วดอกนี่
ห่วย
ผมบ่หลาย
แม่นบ่
โอ้
คือกันบ่
ฮะ
คือกันบ่
แง่ว้าวแล้ว
เงอ
<laughs> โง่มาหาจนได้ดิเนี่ยเจ้านี่บ่ยอมหน่อยเลยนะเจ้านี่เนาะ
ล่ะมันจะจะค่อยบ่เปลืองไฟ เออตัดแล้วไว้แล้วไง
อืม บ่เอ้า
เออ จั่งซี้ล่ะ
ตัดแล้วแล้วหมูจะสีกันบ่นี่
ฮะ
ฮะ
แล้วก็ว่าจังซั่นฮะเป็นเด็กเป็นเล็ก
เอา เอาโอ้
อายุน้อยก็เขาแต้มแก่แท้วางสั่น
เอา
คือคือคือถามบ่เป็นเรื่องซั่น
เอา
เออ
เอาค่อยถามผิดหมองใดคั่น
เรื่อง โอ้ยเรื่องหมู่นี้เขาบ่ให้มาถามกันหรอกเฮ้อ
เออ
เอา
เออบ่ต้องบ่ต้องยุ่งเรื่องของกันดอก
ถาม เอา
เออ
เอาว่ามัน
บ่น่าถามนี่คำคำนี่
เออ
เอา
บ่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 
ค่อยถามผิดติคั่นนะ
ถามผิดบ่แนวถาม ของหมู่นี้เขา
ค่อยถามผิดหมองใดค่อยถามว่าเจ้าตัดผมแล้วเจ้าสิกันบ่พวกเจ้าสิกันบ่
กันนั่นล่ะเห็นไหม
เอา
เออ
ค่อยผิดติ
ก็ผิดแล้วเนาะ
โอ้
เอา
เลี้ยงพวกนี้เขาบอกมาบอกกันนี่สิดอก
เออ
เอาค่อยไปตัดผมร้านใดเขาก็เว้ากันได้ล่ะ เขาก็ถามไหมสิกันบ่สิกันบ่เขาถามจังซี่ได้ล่ะ
โอ
โอ้
้
เอาหมูหมู
ยร้านไหนร้านไหน
ก็ร้านประจำข่อยเนาะเอาเจ้าเจ้าตัดผมแล้วหมูเจ้าสิบ่สีกันติ
อืม
โอ้
โอ้ย
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
ย
โอ
กันจรนี่แม่
้
โอ้ยจะว่าให้มัน
กันจรกันหน่อยแม่
ชัดๆได้ไหมเนาะ
ข่อยถามว่าหมูเจ้าตัดผมแล้วสิกันบ่
อืม
เจ้าสิกันบ่
ก็ว่าจังสันได้ไหมเนาะ
กันจรกันผมก็เว้าไปติ
เจ้าเอ้ยเจ้าคิดไปฮอดไหนเดี๋ยวเนี่ย
เว้าสัน
โอ้ ย
โอ้ยจากแล้วเนาะข่อยใส่ภาษาผิดติกันโอ้ขอโทษครับโอ้
ๆแกคิดไปไกลแล้วเนาะ แม่น
โอ้ย
ย ผู้ใดสิไปละลาบละล่วงปานเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ใจ
ก็ว่าอยู่
โอ้ย
มาถามคักถามเมียแท้
ใจบ่ดีเลยเออ
เออ
ข่อยก็ให้ใจเสียกว่าเจ้าตัวโอ้ยว่าไปดอกคันข่อย
ยังสั่นแค่แน่เว้ยใจหายบ่เนาะเอา
เออเนาะบ่น่าสิบอกจังซี่เดะเนาะก็น่าสิมันชัดเจนกว่านี้แน่โอ้ยตายใจหายเบิด
เออ เออ ชัดถ้อยชัดคำเนี่ย เออ
มาว่าจังซี่เนาะ
ถ้าถ้าชัดถ้อยชัดคำมันจังซี่มันก็สิรู้เรื่องกันแต่โดนแล้ว
แม่น
อันนี้มันบ่บ่รู้เรื่องกัน
ปล่อยให้เราคิดไปไกลเนาะเฒ่าเนาะ
<laughs> โอ้จังซี่
มาตัดอีกมา
เอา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 แล้วโอ้
แล้วไป เออ
อย่าอย่าถามจังซี่อีกเด้อบัดทีนี้เออ
เออ